สวัสดีค่ะกลับมาพบกับเอเลดี้ผีแดงในช่วงเรื่องเล่าข่าวแมนยูกันเหมือนเดิมค่ะ เมื่อคืนนี้ก็มีข่าวที่สร้างความฮือฮาให้กับแวดวงข่าวการย้ายตัวอีกแล้วนะ เมื่อเดวิดออนสตีนออกมารายงานค่ะว่าแมนยูเนี่ยได้ยื่นข้อเสนอให้กับคริสเตียนเอริกเซนมิดฟิลด์ชาวเดนมาร์กนะคะ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็ยังมีสัญญากับเบรนท์ฟอร์ดอยู่จนถึงสิ้นเดือนมิถุนายนนี้นะ แน่นอนว่าเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยยื่นต่อสัญญาแล้ว แต่ก็ยังไม่มีการตัดสินใจของเอริกเซนนะนอกจากนี้นะคะยังมีสเปอร์แล้วก็เอเวอร์ตันนะที่ยื่นข้อเสนอไปแล้วด้วยเช่นกัน ตอนนี้ก็อยู่ที่เจ้าตัวแล้วค่ะว่าจะเลือกไปอยู่ทีมไหน เพราะว่าเซ็นสัญญาฟรีเนี่ยมันสามารถรับข้อเสนอได้จากทุกสโมสรเลยนะที่ได้ข่าวมาก็คือยื่นไปมากมายโอ้โหก็คงนั่งดูข้อเสนอกันแบบตาหลดตาลายอยู่นะคะ แต่ถ้าอีริกเซนเนี่ยต้องการไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแล้วก็แมนยูคงจะไม่ใช่คำตอบอะเนาะและข่าวนี้นะคะทำให้บรรดาแฟนผีเนี่ยก็ต่างคาดเดากันไปว่าเฮ้ยเอายื่นอีริกเซนแล้วมันแปลว่าอะไร แปลว่ามันจะถอยจากดิว frenkie de jong แล้วล่ะสิ ก็ไม่ใช่นะดิว frenkie de jong เนี่ยก็ยังเจรจาอยู่ข่าวว่าแมนยูเนี่ยรู้ถึงสถานการณ์การเงินของบาร์ซ่าดีเลยคาดว่าหลังจากบอร์ดบาร์เซโลนาประชุมร่วมกันในวันที่ 16 มิถุนายนนี้นะคะเสร็จสิ้นแล้วเนี่ยมันน่าจะมีคำตอบที่ชัดเจนมากขึ้นในส่วนของดิวของ frenkie de jong นะยังไงพวกเราก็อดใจรอกันอีกสักนิดหนึ่งกันละกันนะจ๊ะคริสวิลเลอร์ค่ะจากเดลิเมลระบุว่าแมนยูนะมองว่าเดยองเนี่ยเป็นมิดฟิลด์คนละแบบคนละประเภทเลยกับอีริกเซนทั้งสองคนมีวิธีการเล่นที่ต่างกันนะคะดังนั้นการยื่นข้อเสนอให้อีริกเซนก็แมนยูคงเสริมทีมนั่นแหละเพราะยังไงทีมเราก็ยังขาดมิดฟิลด์เนาะนอกจากนี้นะคะคริสวิลเลอร์ยังได้ระบุอีกว่าตอนนี้นะคะน้องดีนเฮนเดอร์สันของเรานะกำลังได้รับความสนใจจากบอร์นมัธสโมสรที่อยู่ในแชมเปี้ยนชิพนะแล้วทอมฮีตันเองนะคะก็เป็นที่ต้องการของมิดเดิลสโบรด้วยนะแต่ส่วนของทอมฮีตันเนี่ยเขาบอกว่าจะอยู่ที่แมนยูต่อถ้าหากว่าดีนเฮนเดอร์สันเนี่ยย้ายออกนะคะในการเสริมกองหลังสกายสปอร์ตก็รายงานค่ะว่าแมนยูเนี่ยยังคงให้ความสนอกสนใจกองหลังจากอาแจกยูเรียนทิมเบอร์นะคะรวมไปถึงเปาโตเลสของเบียเรียลด้วยแต่ความสำคัญในการเสริมทีมเนี่ยยังไงอันดับแรกก็ยังต้องยกให้กับมิดฟิลด์นะคะรองลงมาก็จะเป็นแนวรุกเนาะเจมส์ดักเกอร์จากเทเลกราฟค่ะก็ยังรายงานด้วยนะคะว่าแมนเชสเตอร์เนี่ยยังคงจับตาดูแอนโทนีคริสโตเฟอร์เอนกุนกูนะคะแล้วก็อานาอุนแดนจูมาอยู่นะคะนอกจากนี้เทนฮากเองเนี่ยก็ยังมีความต้องการแบ็คขวาแล้วก็เซนเตอร์ฮาล์ฟด้วยเช่นกันและแมนยูเองนะคะก็หวังว่าจะสามารถขายอองโตนี่มาร์เซียลออกไปได้นะเพื่อเอาเงินมาสมทบเป็นค่าตัวให้กับกองหน้าคนใหม่อะค่ะแต่ในส่วนนี้ก็ไม่รู้ว่าจะมีสโมสรไหนมาต้องตาต้องใจน้องหมาของเราหรือเปล่านะอันนี้ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปและเจมส์ดักเกอร์ยังเสริมอีกว่าในดีลของเดยองนะคะแมนยูชัดเจนแล้วว่าจะไม่จ่ายเงินที่สูงเกินไปนะคะและรู้ดีถึงสถานการณ์ของการเงินที่มีปัญหาของบาร์เซโลนาด้วยนั่นหมายความว่ายังไงซะบาร์ซ่าก็จำเป็นที่จะต้องขายนักเตะเนาะและตัวนักเตะเองก็เปิดใจที่จะย้ายไปโอลด์แทรฟฟอร์ดมากขึ้นแล้วด้วยในตอนนี้แต่สุดท้ายแล้วนะคะดีลกองกลางทั้งสองคนเนี้ยเราจะได้มาทั้งคู่เลยไหมยังไงก็ต้องมาตามดูกันต่อไปนะคะเอามาปิดท้ายที่ข่าวนี้นะคะด้วยการแสดงความยินดีนะคะกับฮันนิบาลเมชบีแล้วก็ทีมชาติตูนิเซียนะคะที่สามารถคว้าแชมป์คิรินคัพ หลังจากเอาชนะเจ้าภาพญี่ปุ่นมาได้ 3-0 นะเอมี Instagram Facebook TikTok YouTube ชื่อ Lady ผีแดง ฝากกดติดตามกันไว้ด้วยค่ะ วางลิงก์ทุกช่องทางไว้ให้แล้วใน description นะคะ จิ้มลิงก์กันได้เลย หรือถ้าใครอยากพูดคุยกับเอเป็นการส่วนตัวก็แอด Line มาได้นะคะที่ @lady99 ค่ะ ทุกคนมีความคิดเห็นกันอย่างไรนะคะ สามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ใต้คลิปนี้นะคะ ถ้าเราเป็นเด็กผีเราคือเพื่อนกันค่ะ